สวัสดีครับ วันนี้ผมแว่นดำนะฮะก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าวันนี้เรามาอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะครับ เราจะเดินทางไปที่เกาะฮ่องกงนะฮะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราเจอกันที่ฮ่องกงนะฮะว่าเราจะผ่านตมไหมนะครับผมไปครับ ตอนนี้นะฮะผมก็ผ่านตมฮ่องกงมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ถือว่าไม่ยากนะครับ เดินเข้ามาเลยนะครับเขาก็ไม่ได้ถามอะไรผมเยอะนะฮะแต่ว่าตมเนี่ยมีตั้งแต่ลงมาจาก งวงช้างเลยนะครับ ก็คือยืนอยู่เต็มเลย แล้วก็มีหมาลาบราดอร์เนี่ยสุนัขลาบราดอร์เนี่ยนะครับคอยดมกลิ่น นะครับ ดูว่ามีน่าจะของต้องห้ามอะไรหรือเปล่าครับผม ก็มารอรถบัสนะครับ ที่สถานี เอ สี่สิบสาม นะฮะ เพื่อที่จะไป สถานีรถไฟสวงสวย train station นะครับ ผมก็พักที่สวงสวยเหมือนรอบที่แล้วที่มานะฮะ เดี๋ยวเรารอรถกันครับ ผมก็อยู่บนรถประจำทางของเขาแล้วนะครับอ่าซึ่งบนรถประจำทางเขาเนี่ยก็จะมี อุปกรณ์แล้วก็ที่ชาร์จมือถือนะฮะ เดี๋ยวผมจะ ส่องมาให้ดูนะฮะ นี่ก็จะเป็นที่ชาร์จมือถือบนรถประจำทางของเขานะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านทานข้าวแบบเอ่อ local เลยนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับคน เอ่อท้องที่นะครับ ที่เขาขายข้าวปกติเลย ไม่ได้เป็นร้านที่แบบ เอ่อตามรีวิวทั่วไปนะครับ ก็จะคนเยอะนิดนึง เดี๋ยวผมจะแพนคนให้ดู
夠幾多杯嘢飲？一個女女飲咩啊？凍檸茶哦，全部都係凍檸茶。
ก็อาจจะแพนคนได้ไม่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่อยากให้เราถ่ายโดนเขานะครับ เดี๋ยวเรารอข้าวมาก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาลองชิมดู อันนี้ที่เราสั่งนะฮะ ก็จะเป็นเอ่อเนื้อปลา ราดข้าวนะครับ แล้วก็จะมีมาม่าผัดพริกใส่เนื้อหมูนะฮะ อ่าเนี่ยนะฮะอาหารที่เราสั่ง
ไม่อย่าลืมไปเล่นรถไฟเหาะ
หลังจากที่เราทานข้าวเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะไปวองกอกกันนะฮะแต่ว่าวันนี้โปรแกรมก็จะมั่วๆนิดนึงเพราะว่าผมเพิ่งมาถึงนะครับแล้วก็ เอาของไปวางที่ที่ที่พักแล้วก็ออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้โปรแกรมน่าจะ อ่าทำได้เรียบร้อยมากกว่านี้นะฮะยังไงวันนี้เดี๋ยวโปรแกรมอาจจะหลงหลงลืมลืมๆกันสักหน่อยนะฮะยังไงเดี๋ยวรอดูกันครับ ครับแล้วตอนนี้นะฮะผมก็ถึงที่ถนน Lady Street แล้วนะครับ เราก็เพิ่งมาถึงตอนนี้เขาเหมือนเขาเพิ่งเริ่มตั้งร้านกันนะฮะแต่ก็ตั้งหลายร้านละเยอะ เยอะอยู่เหมือนกันฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ เนี่ยบรรยากาศข้างหน้าก็จะเป็นบรรยากาศของ Lady Market ในช่วงประมาณตอนนี้เย็นๆนะฮะสี่สี่โมงนะครับผม
攞落嚟圍到睇做好生意，係咪咁講先？
เนี่ยเขาก็จะมีของ souvenir ขายอะไรพวกเนี้ยพวก พัดเขียน I love ฮ่องกงนะครับพวงกุญแจอะไรพวกนี้นะครับผม แต่ก็บางร้านก็ยังไม่เปิดผมคิดว่าเดี๋ยวดึกๆก็น่าจะเปิดเยอะกว่านี้แน่ๆฮะ เนี่ยมีจะมีพวกเสื้อเนี่ยเห็นไหมครับ I love ฮ่องกงเนี่ย เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าเดี๋ยวเราเดินไปถนนเส้นนี้เรื่อยๆแล้วก็จะ มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ อ่าไปกัน หลังจากที่ผมเดินทะลุจาก Lady Market แล้วเลี้ยวซ้ายมานะครับ ก็ด้านหน้าผมก็จะเป็น เอ่อ Sneaker Street นะฮะเดี๋ยวผมจะแพนให้ดู เนี่ยเป็น Sneaker Street อยู่ด้านหน้านี้เลยนะครับผม อ่า ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่ช็อป Nike นะฮะมันก็จะมีทั้งหมดสามชั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน นี่นะครับแล้วก็มาเจอนะครับร้านตู้หนีบนะครับตุ๊กตาเขาสวยเลยตุ๊กตายักษ์มากนะฮะ เต็มเลย แต่ว่าตะกี้ได้ลองหนีบมาแล้วนะครับ ตัวหนีบเนี่ยค่อนข้าง ยวบ พอสมควรเลยสังเกตได้ว่าช่วงนี้ที่ฮ่องกงนะก็จะฮิตตู้หนีบนะครับ เขาก็จะเปิดตามแบบ ห้องเช่าไปแถวเนี้ยนะครับเนี่ยเปิดเต็มไปหมดเลยนะครับ นะครับตอนนี้มีเกือบทุกๆถนนเลยนะย้ำว่าเกือบทุกเกือบทุกๆถนนไม่แพ้ที่อากิฮาบาระเลยนะฮะลองมากันดูนะครับที่เส้นถนนวงกอกนะครับ อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ยังไงเดี๋ยวผมขอจบตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเพราะวันแรกนี้เราก็เหนื่อยกันเลยยังไม่ได้พักกันเลยนะฮะตั้งแต่ลงเครื่องบินมาโอเคครับงั้นเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ